ผ่านไปครึ่งปีแล้วนะครับผมสำหรับปี 2020 ที่หลายคนคงจะได้เล่นเกมฟอร์มยักษ์แต่ค่ายปล่อยออกมาให้เล่นกันและเชื่อว่าปลายปีหลังก็จะมีเกมที่คงจะรอกันอยู่ใช่ไหมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอีกครั้งหนึ่งกับชาเองนะฮะและวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเกมนะฮะที่จะปล่อยในช่วงครึ่งหลังของปี 2020 เนี้ยจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจบ้างคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำกันครับเราจะเริ่มพูดถึงเกมที่มีวันวางจำหน่ายอย่างชัดเจนนะครับ เกมที่น่าจะเร็วที่สุดเท่าที่จะพูดได้นะ นั่นก็คือ Ghost of Tsushima นั่นเอง Ghost of Tsushima นะครับผมเป็นเกมแนวสงครามในยุคสมัยที่มองโกนะฮะบุกประเทศญี่ปุ่น ซึ่งผมได้ทำคลิปแยกออกไปแล้ว สามารถไปรับชมได้นะครับ ขายคลิปเก่าหน่อยก็นิดนึงนะขอหน่อยเถอะ Ghost of Tsushima นะฮะจะเป็นเกมแนว Action Open World และเรานะฮะจะได้เป็นซามูไรซึ่งระบบการต่อสู้นะฮะก็จะเป็นแนว Action ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเกมยากแล้วก็เกมกะจังหวะที่น่าจะยากพอสมควรแต่สำหรับผมคืออยากเล่นมากเพราะผมเป็นคนที่อินซามูไรมากๆนะฮะใครที่ชอบแนวธีมซามูไรหรือว่าชอบในยุคของยุคซามูไรนี่ผมแนะนำ Ghost of Tsushima วางวันจำหน่ายนะฮะอยู่ที่วันที่ 17 เดือน 7 2020 นี้แล้วนะครับผมใครที่สนใจแนะนำ pre-order เดี๋ยวนี้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ตัวเกมนี้ผมแนะนำเพราะว่ารองรับภาษาไทยและเป็น Exclusive ของทาง PlayStation เท่านั้นนะจ๊ะ ใครที่มี PS4 แนะนำครับ Ghost of Tsushima Marvel Avengers นะก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมอยากเล่นนะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นแฟนการ์ตูน Marvel ก็คงอยากจะเล่นเกมนี้กันชอบในตัวละคร Marvel ไม่ว่าจะเป็นกัปตันอเมริกา Iron Man Thor หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวเกมน่าจะออกดีนะครับถึงแม้ว่าช่วงแรกจะมีคำวิจารณ์เรื่องตัวละครก็เถอะถึงยังไงมันก็มีให้เราเล่นกันใช่ไหมฮะแนะนำครับของใครที่เป็นแฟน Marvel ก็แนะนำนะฮะ Marvel Avengers เป็นคำตอบที่ดีครับเลื่อนกันไปเลื่อนกันมานะครับผมสุดท้ายแล้วเราก็คงจะได้เล่นกันแล้วนะสำหรับเจ้า Cyberpunk 2077 ที่เลื่อนไปแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะฮะสำหรับเกมนี้แนว RPG นะครับผมในมุมมองของ FPS ซึ่งเราสามารถปรับแต่งตัวละครได้ต่างๆนานาอีกหนึ่งเกมที่ผมรอคอยนะครับน่าจะทำออกมาดีนะฮะโดยดูจาก trailer ที่ปล่อยมาแล้วก็ภาพต่างๆนานาเขาบอกว่าจะเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องค่อนข้างจริงจังเชื่อว่าเนื้อเรื่องที่ทาง CD Projekt Red ทำขึ้นมาเนี่ยฮะมันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆไว้ใจได้นะฮะสำหรับเกมเนื้อเรื่อง RPG ส่วนตัวแล้วก็คือสนใจนะฮะก็รอติดตามนะครับผมสำหรับ Cyberpunk นะฮะใครที่คิดว่ามันเป็นเกมแนว RPG มันเล่นยากแน่ๆไม่ต้องเป็นห่วงฮะเพราะว่าทาง CD Projekt Red นะครับผมใจดีทำภาษาไทยให้เราอีกนี่คือผลของการที่ซื้อลิขสิทธิ์แท้นะฮะและตัวเกมนะก็จะเปิดให้เราเล่นกันนะฮะในช่วงวันที่ 19 เดือน 11 2020 นี้นะฮะก็ปลายปีนู่นเลยนะครับผมก็ อดทนรอกันอีกนิดนึงนะฮะผมเชื่อว่ามันน่าจะโอเค ทั้ง 3 เกมที่ผ่านมานะฮะก็มีวันวางจำหน่ายอย่างชัดเจนแล้วนะครับเกมที่ยังไม่มีวันวางจำหน่ายนะฮะแต่เขาบอกว่าจะลงในปี 2020 นี้นะฮะเกมแรกที่ผมจะมาพูดถึงก็คือ Assassin's Creed Valhalla เกมตระกูล Assassin นะครับผมที่หลายคนก็รู้จักกันดีนะในปีนี้ในภาคนี้นะฮะจะอยู่ในธีมของไวกิ้งน่าสนใจอีกหนึ่งเกมนะที่ผมเชื่อว่าแฟนๆ Assassin's Creed เนี่ยรอเกมนี้กันอยู่แน่นอนนะซึ่ง Ubisoft นะฮะก็ได้ประกาศมาแล้วนะครับว่าในปี 2020 เนี่ยฮะก็เตรียมให้เราได้เล่นกันนะครับผมเกมต่อไปนะฮะจากค่าย Ubisoft เหมือนกันนะฮะที่เขาประกาศมาว่าจะลงให้ไปภายในปี 2020 นะฮะนั่นก็คือ Watch Dogs Legion เชื่อว่าหลายคนก็ได้ดูตัวอย่างกันมาในงาน E3 ของปีก่อนๆแล้วนะครับผมว่า Watch Dogs ภาคนี้นะเป็น Watch Dogs ที่ Open World ระบบเชื่องใยแมงมุมนะฮะที่หลายคนสนใจนะเพราะว่าเราสามารถเลือกได้เป็นใครก็ได้เราสามารถเราเอาคนนี้มาเป็นพวกเราทำคนนี้แค้นญาติเขาก็จะแค้นไอ้ประมาณนี้คือผมสนใจในระบบเกมนี้มากๆนะเกมที่ผมแนะนำนะฮะก็เป็นเกมที่ผมสนใจเป็นพิเศษนะครับผมถ้ามีเกมอะไรที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์ได้ล่างได้นะฮะซึ่งเกมที่ผมพูดออกมาทั้งก็คือเกมที่ผมนะฮะอยากจะเล่นเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเอาเป็นว่าถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปวิดีโอถัดๆไปวันนี้สวัสดีครับ เกมที่ผมรอแบบจดใจจ่อมีอยู่ 2 เกมด้วยกันก็คือ Ghost of Tsushima แล้วก็ Cyberpunk มันมีเกมที่ผมไปเล่นไปแล้วอย่าง Final แล้วก็ The Last ใช่ไหมผมเล่นไปแล้ว และเกมออกมาผมก็คงจะทำรีวิวเหมือนเดิมนะฮะ ก็ไงก็ติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอถัดๆไปฮะวันนี้ไป